วันค่ะเรียกวันได้ใช่ใช่
วันเนาะ เป็นผู้ดูแลที่นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมเรื่องการอาหารการกินอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนเมนู แนะนำอะไรประมาณเนี้ยครับส่วนใหญ่เขาจะแนะนำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือหลักๆเลยถ้าลูกค้ามาจะสั่งพวกเนื้อตุ๋นก็คือเนื้อตุ๋นจะเป็นอาหาร
ครับ
ที่ว่าลูกค้าจะทานเยอะทานบ่อยแต่ว่ามันจะมีเมนูพิเศษพวกล็อบสเตอร์อะไรเงี้ยหอยนางรมอย่างแบบเนี้ยเลยอะค่ะก็คือจะเป็นพวกเมนูพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อ
ใช่แต่ว่าลูกค้าก็สั่งเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่
อืม ก็ส่วนใหญ่นี่ลูกค้านี่เข้ามาจากที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนเพราะว่าที่นี่เรามีเชฟเป็นคนจีนที่ทำเพราะว่าเน้นอาหารจีนใช่ไหมคะอ่าใช่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นพวก
อืม อืม อ๋อ
นักธุรกิจแถวเกตเวย์
ครับ
แถวบ่อวินก็มาค่ะ
อ๋อ
บ้านบึงก็มีบ้านโพก็มีทุกวันนี้อาหารข้าวกล่องเราก็ทำนะคะตอนเนี้ยเราทำส่งที่บ้านโพอ่ะทุกวันเลยเราไปส่งให้
อืม อืม ครับ อ๋อไปส่งที่โรงงานเลยหรือใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เป็นโรงงานค่ะประมาณวันหนึ่งอะส่งประมาณ40กล่อง
อ๋อ อืม
เฉพาะแค่ที่เดียวนะคะเพราะว่าเขาส่งให้คนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไทยก็มีคนไทยก็มีมาเรื่อยๆใช่
ครับ อ๋อ อืมคนครับผมก็ส่วนใหญ่ signature ของทางร้านเลยมีอะไร อืม
signature ลูกค้าเน้น
อืม
อ่าเดี๋ยวนะคะ มันจะมีหลายอย่าง <laughs> ถามว่ามันมีอะไรบ้างมีหลายอย่างปิ้งย่างมันก็มีแต่ตอนเนี้ยเราอะจะเน้นไอ้ปลาช่อนหยินหยาง
ครับ อืม ครับ ปลาช่อนหนิงหยาง
ใช่มันจะเป็นเขาจะเป็นปลาช่อนแต่ว่า ตรงนี้ยังไม่มาลงค่ะเดี๋ยวอืมใช่
อ่า
แล้วก็จะมีตัว
อืม
ปู ปูแนะนำปู แล้วก็
ครับ
อะไรนี่หอยนางรมหอยนางรมเราจะตัวใหญ่
ครับ อืมคัดพิเศษมาจากที่ไหนครับ
ใหญ่มาก ใช่ ตอนนี้อันนี้ทาง เจ้าของอะค่ะเขาเป็นคนสั่งอันนี้ทางวันจะไม่ค่อยรู้แต่ว่า
ครับ อืม
จะรู้แต่ว่าคือตัวมันใหญ่เพราะว่ามันจะใหญ่พิเศษ
อืม อ๋อ
คำแบบคำเต็มคำเลยอะไรเงี้ย
เพราะส่วนใหญ่นี่คือมาตรฐานเลย เนื้อประมาณขนาดนี้เลยใช่ไหมที่ลูก่ค้าจะมาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะ
ใช ใช่ค่ะแต่จะไม่มีเล็กกว่านี้จะใหญ่กว่านี้หรือเท่านี้เลยอะไรประมาณนี้ใช่แต่ว่าจะเป็นตามบางล็อตที่มาแต่ว่าไม่มีเล็กกว่านี้เพราะเราจะคัดออกอยู่แล้วไม่ส่งให้ลูกค้าใช่
อ๋อ อืม ครับ อืม อื ม ล็อบสเตอร์นะแล้วอันนี้คือมาจากที่ไหนยังไงครับ
ใช่ ล็อบสเตอร์คืออันเนี้ยทำสดนะคะไม่ใช่ว่า
ล็อบสเตอร์ ครับ
lobster เราเอามาน็อกให้ไอ้นี่ไม่มี
ครับ
ทางของเราอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสดทั้งหมด
อื
ใช่อาหารสดก็คือทางคุณลีเจ้าของจะวิ่งไป
ม
เอามาลงเลยอะไรเงี้ยค่ะเราจะไม่มีมาแบบตายแล้วมาทำให้ลูกค้าไม่มีค่ะใช่
อ๋อ ครับก็คือมาจากเป็นๆมาเลยฮะ
ใช่
ครับ
ใช่เพราะว่าคุณลีเขาจะไปดูอาหารทะเลอ่ะอาทิตย์หนึ่งเขาจะไป2
อืม
ถึง 3 ครั้ง
ครับ
ก็คือไปเอาแบบเป็นๆมาเลยพวกปลากระพงปลาเก๋าอะไรพวกนั้นก็คือจะเป็นๆสดๆเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม
เราจะไม่เน้นพวกแช่แข็ง
ครับอืม
กุ้งพวกเนี้ยค่ะกุ้งเราก็เป็นกุ้งเป็นๆถึงมาทำกุ้งสดถึงมาทำไม่ใช่ว่ากุ้งตาย
ครับ เป็นกุ้งอะไรฮะมา แม่น้ำหรือยังไงฮะ
เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะใช่
เป็นกุ้งแม่น้ำเนาะอืม
หมู
ยำหัวหมูเนาะก็คือ
อันนี้ อันนี้ราคาไม่แรงแต่ลูกค้าสั่งเยอะสั่งเยอะมากใช่เพราะว่ามันจะ
ครับอืม อืม
ไม่เผ็ดมากสำหรับ
อืม
บางคนจีนเขาจะไม่ค่อยกินเผ็ดใช่ไหมหรือคนไทยบางคนแต่ว่าถ้าเราต้องการเผ็ดเราก็มีเราจะมี
อืมอืมอืม
เขาเรียกอะไรอะน้ำพริกของคนจีนอะสีเจียว
อืม
ใช่ประมาณนั้นนะคะมันจะมีเพิ่มลงไปถ้าต้องการเผ็ดก็บอกเราอีกที
ครับ แล้วนอกจากเมนูพวกนี้แล้วก็จะมีแบบขึ้นชื่อเลยที่แบบ ลูกค้าอยากจะสั่งแต่ เนาะประมาณนั้นอ่ะ
ส่วนใหญ่นะคะถ้าขึ้นชื่อเลยลูกค้าอยากสั่งก็คือมันจะมีห่านพะโล้
อ่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็มีห่านพะโล้แต่ว่ายังไม่ได้มาลงร้านลูกค้าขายได้ทุกวันอันเนี้ยคือเขาเชฟเขาจะทำมันจะออกหวานๆเค็มๆนิดนึง
อืม ครับ อืม ครับอ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ ใช่อันนี้จะขึ้นชื่อเลยก็คือลูกค้ามาก็ต้องสั่งทุกโต๊ะมีสั่งหมด ใช
อ๋อแส่ดงว่า เนาะ signature ของ
ใช่
ทางร้านเลยเป็นขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะของเราแต่ว่าเราจะมีเมนูพิเศษมันจะไม่ค่อยมีเป็นปลาไหล
อืม อืม ปลาไหลฮะ
ใช่ปลาไหลเป็นปลาไหลมันจะมีปลาไหลน้ำจืดกับปลาไหลน้ำเค็มสองอย่างแต่ว่าอันเนี้ยคือต้องสั่งล่วงหน้ากับเรา
อืม ครับ อืม อืมอื
ก็คือถ้าจะมาก็คือต้องสั่งล่วงหน้าก่อนเพราะว่าเรา
ม ครับ
มีเอามาก็มีบางที มีมาแต่เราไม่ได้เอามาลงเยอะ ใช่ค่ะเพราะราคามันค่อนข้างที่จะสูงหน่อย
อ๋อ อื
อะไรเงี้ยละบางที
ม
เอามาเยอะบางทีมันตายมันอะไรเงี้ยเราเลยไม่นั่นก็คือถ้าลูกค้าสั่งปุ๊บเราก็วิ่งไปเอาอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ่
ใช
ครับผม พิกัดที่นี่
ลูกค้าจะมาง่ายๆเลยค่ะก็คือถ้ามาจากบ่อวินวิ่งตรงมาเลยแล้วเราสามารถปักหมุดได้เลยว่า
ครับ อืม
ร้านอาหารจีนโฮมเลี้ยง จะขึ้นให้เลยค่ะร้านอาหารจีนโฮมเลี้ยงแปลงยาวใช่หรือว่าถ้ามาจากทางปราจีนคือร้านเรามันอยู่เส้น331พอดีมันก็จะง่าย
อืม อ๋อ อืม ครับ อา ครับ
กับการเดินทาง
อา
ทั้งไปและกลับค่ะสะดวก
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์ติดต่อนะคะ 082293 นะคะ
อืม
8957ค่ะสามารถโทรติดต่อจองพื้นที่จองห้อง
อืม
เรามีห้องคาราโอเกะส่วนตัวด้วยนะคะ
อ๋อ
สามารถร้องคาราโอเกะส่วนตัวได้ มีห้องอาหาร จัดเลี้ยง
อืม
ค่ะทั่วไป มาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่คณะได้หมดนะคะใช่
อ๋อ นอกจากร้านอาหารนี้แล้วมีอะไรในโซนเนี้ย
อ๋อโซนนี้มีครบหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่ว่า ครับ
ร้านนวดร้านนวดเรามีหมอนวดนะคะมาฝีมือแล้ว
อืม อืม
ปวดเมื่อยมานวดได้เลยเรามีพร้อมใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีพวกสมมติอยากสร้างบ้านมีวัสดุก่อสร้างขายครบวงจรหมดเลยค่ะใช่นอกจากที่เอ่ยมานี้นะคะเรายังมีในการทำบ้านน็อกดาวน์นะคะใช่แล้วก็จัดส่งให้ด้วยค่ะสามารถติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะคะหรืออีกรอบหนึ่งก็ได้
อืม ครับ
0822938957 นะคะ ค่ะ